ถ้าจะกล่าวถึงพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในปัจจุบัน หนึ่งในพระเกจินั้นต้องมีชื่อหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม แห่งวัดห้วยด้วน นครสวรรค์ วัดทานทหาร พระเถระศิษย์สายหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ลูกศิษย์และผู้ศรัทธาหลวงพ่อพัฒน์มีจำนวนมากทั่วประเทศ ต่างเดินทางมากราบขอพรหลวงพ่อทุกวันจนเป็นที่กล่าวขานกันในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบสะสมพระเครื่องต้องมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ไว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลต้องมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อติดตัวไว้ขอพรและอีกหนึ่งทรงเหรียญที่จะเป็นตำนานวัตถุมงคลสายหลวงพ่อพัฒน์นั่นก็คือเหรียญเจ้าพระยามหาเศรษฐีชื่อเป็นมงคลเสริมบารมีทรงเหรียญสวยใบหน้าคมชัดลึกด้านหลังเหรียญเป็นพญาครุฑถือถุงเงินถุงทองพร้อมสัตราวุธแสดงถึงอำนาจบารมีและทรัพย์สมบัติงานพุทธศิลป์สวยผ่านการสร้างสรรค์ผลงานแกะบล็อกโดยช่างเอกเมืองเหนือและช่างเอิร์ธนักปั้นย่อมือทองระดับต้นๆของประเทศและนี่คือเหรียญเจ้าพระยามหาเศรษฐี